สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งรายชื่อสมาชิกฌกสอสมที่เสียชีวิตนะคะ หมายถึงอสมที่เสียชีวิตในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะป้าปอจะขึ้นรายชื่อให้ดูไปเรื่อยนะคะ สำหรับรายชื่อก็จะเรียงตามจังหวัดนะคะตั้งแต่จังหวัดกอไก่ถึงจังหวัดฮอนกฮูกนะคะ ก็จะเรียงตามนี้ ถ้าคนที่อยู่จังหวัดมีออ่างก็จะอยู่หลังๆหน่อยนะคะ ก็ค่อยๆดูไปทีละจังหวัดนะคะ ทั้งหมดก็จะมี สามร้อยยี่สิบห้า รายชื่อค่ะ เรียงไปตามจังหวัดเลยนะคะ เริ่มต้นจากจังหวัดกอไก่นะคะ เรียงไปตามอักษรแล้วก็เรียงไปตามสระด้วยนะคะ สำหรับยอดครั้งนี้ก็จะเป็นยอดรับรองในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อันนี้กรรมการเข้ารับรอง ด้วยการประชุมประจำเดือนตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับสมาชิกที่รับรองก็มีทั้งหมด แปดแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คนค่ะ เป็นสมาชิกที่เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน แปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คนนะคะสำหรับช่วงเดือนกุมภานี้ก็มีคนลาออกทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ แล้วสมาชิกอสมที่เสียชีวิตก็มีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ เราเป็นที่ตกลงกันว่าเราจะหักคนละ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ต่อหนึ่งรายการที่มีผู้เสียชีวิตนะคะ ทั้งนี้ก็จะหักเงินจากอสมแต่ละคน หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วทายาทจะได้รับเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ได้ สี่แสน กว่าเลยนะคะ จำนวนยอดเต็มก็คือ สี่แสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วสมาคมก็จะหักเงินจากบัญชีอสมในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทำไมถึงหักวันนั้นก็เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่เงินค่าป่วยการออกค่ะ แล้วหักวันนั้นแล้วทายาทของสมาชิกผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินตอนไหน ก็จะได้รับเงินในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อันนี้เฉพาะทายาทที่ส่งเอกสารครบแล้ว แล้วก็ผ่านการตรวจสอบแล้วเท่านั้นนะคะ ทายาทก็ใจเย็นๆนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรท่านก็สามารถสอบถามที่ศูนย์ประสานงานประจำจังหวัดได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สมาคมฌกสอสม แต่งตั้งให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข มีศูนย์ประสานงานที่สำนักงานสาธารณสุขของทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็สอบถามได้ที่ประธานอสมของจังหวัดเราได้อีกด้วยนะคะแล้วถ้าใครยังมีข้อสงสัยจะสอบถามป้าปอบ้างก็ได้นะคะป้าปอไม่ใช่เจ้าหน้าที่สมาคมนะคะ แต่ว่าก็มีข้อมูลบางส่วนที่สามารถที่จะตอบได้ก็จะตอบให้นะคะ ถ้าไม่รู้ก็จะสอบถามให้ ได้คำตอบก็จะมาบอกกันนะคะ แล้วถ้าคิดว่าป้าปอควรจะทำคลิปอะไรก็เขียนบอกมาใต้ช่องเลยนะคะ ใส่ความคิดเห็นมาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้ป้าปอปรับปรุงอะไรพูดหัวข้อไหนก็เขียนมาบอกกันได้เลยนะคะ ดูแลกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกันค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข้อมูลเกี่ยวกับอสมมาแจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สิบแปด กุมภาพันธ์ เชิญ